งานที่ได้รับมอบหมายก็สำเร็จทุกเรื่อง แต่ที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากงานที่ได้รับมอบหมาย ยังเป็นขวัญใจของน้องๆทุกคนที่ปรึกษางาน ทุกเรื่องแม้กระทั่งงานหลวงงานราษฎร์ทุกชนิด เพราะพี่ธานของเรานั้นเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย จึงเป็นที่ยอมรับของน้องๆในสำนักติดตามทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรายอมรับว่า สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของพี่ธานมากที่สุดคือรอยยิ้มของแกแหละครับ
ไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
น้าทานเป็นคนดีค่ะ ใครๆก็เรียกกันน้าทานน้าทานที่จริงแกน่าจะเป็นลุงแล้ว แต่พวกเรายังเรียกกันน้าทานน้าทาน เพราะเป็นคนที่เมื่อก่อนสมัยก่อนจะ แซวอยู่เล่นๆว่า มีแต่ เครื่องรับไม่มีคนส่ง ไม่มีเครื่องส่ง เพราะฉะนั้นจะเป็นที่ระบายความรู้สึก ระบายอารมณ์กับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทั้งหลายทุกคน เพราะน้าทานเป็นคนอย่างนี้ทุกคนถึงรักน้าทาน เพราะน้าทานรับฟังความคิดเห็นโดยไม่มีการโต้ตอบอะไร แล้วก็ความลับก็จะเก็บเงียบไปเรื่อยๆบางคนก็บ่นไประบายไปน้าทานก็ ยิ้มอย่างเดียว แล้วพวกเราก็สบายใจ ก็ได้พูดไปแล้ว แล้วมันก็จบเรื่อง เพราะฉะนั้น คนอย่างน้าทานมาอยู่ มีคนแบบนี้อยู่เยอะๆในหน่วยงานต่างๆ เนี่ย พวกเราจะไม่เป็นโรคประสาทกันเลยค่ะ และที่จริงมีอะไรจะพูดอีกมาก แต่คิดว่าคงจะซ้ำๆกับคนอื่นไปบ้างแล้วนี่ไอ้ที่หัวใจสำคัญ คือเป็นคนดีและมีศีลธรรมสวัสดีค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
นะพี่ปิ๊กมารับนะ ถ้าอยู่บ้านเหงาเหงาก็โทรหาพี่นะ จะพา ไปที่ที่มันคลายเหงา แต่อย่าบอกเมียนะ <laughs> ที่คลายเหงาของเธอพี่รู้นะ นู่นหินกอง <laughs> ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็รับพี่ไปด้วยนะ เหนื่อยมาตลอดชีวิตแล้วพักผ่อนนะน้องนะ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาพี่จะมาเยี่ยมแล้วจะรับไปเที่ยว ถ้าคิดถึงพี่ก็โทรหา ไม่คิดถึงก็โทรหา คิดถึงก็โทรหา ไม่คิดถึงก็โทรหา เอ๊ะสับสนไหมเนี่ย ดูวุ่นวายนะพูดจาไม่รู้เรื่องนะยายป้าคนนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอก ชีวิตหลังเกษียณก็จัดสรรให้ดี มันพอมันลงตัวแล้วก็ อยากจะไปบำเพ็ญตบะก็ไป ไม่ต้องเอาเมียไปด้วยนะ เดี๋ยวตบะแตก <laughs> ขอให้น้องพักผ่อนให้มีความสุขนะ เสียดายที่พี่ไม่ได้มาร่วมงาน แต่ก็ตั้งใจว่าจะมานะ ตั้งใจจะทำอะไรให้ตั้งหลายๆอย่าง ถึงพี่ไม่ได้ทำอะไรให้ ก็ขอให้รู้ไว้เถอะว่าพี่คิดถึงและรักเธอเสมอนะ ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขและน้องนะ สวัสดีจ้า
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
พี่ทาน พี่ทานเกษียณแล้ว อยู่บ้านขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวย แล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมเราพี่ๆน้องๆชาวอาชีวะด้วยนะ โดยเฉพาะเราอะ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ในหน้าที่การงานเนี่ย พอวันหนึ่งเราก็ต้องจากกันจากกันเพราะเกษียณ เดี๋ยวเวลาเราคิดถึงเราก็จะไปหาที่บ้าน ไปเยี่ยมไปเยียนกัน แต่ได้ข่าวว่าพี่ธานจะไปอยู่โคราชหรือเปล่า นะ ขอให้พี่ธานมีความสุขหลังชีวิตหลังเกษียณด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
อ่าสวัสดีท่านโอ้ เออ อยู่กันจนเกษียณเลยนะเรานี่นะอายุโอ้60แล้วไม่น่าเชื่อเลยยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเนี่ย แหม สุดยอดสุดยอด ทานเนี่ยแหมกับผมเนี่ยนะรู้จักกันมาตั้งแต่ปี2519อ่ะผมเริ่มทำงาน2519ทานเขาทำงานก่อนผมเข้าไปทีหลัง2519รู้จักกันมานั่นแหละ30-40 ปีแล้วเนี่ย ทานเขาเก่งเขาเป็นคน ขยัน มีคนขยันมีความอดทนมีความมานะ เขา ตอนที่ผมเข้าทำงานเขายังเป็นลูกจ้างประจำอยู่นะแต่เขาขยันเขาสามารถสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการได้ เชื่อแล้วก็ไปเรียนหนังสือเอาวุธมาจบปริญญาตรีอาวุธมาปรับเป็นข้าราชการจนได้เป็นเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะชำนาญการพิเศษแล้ว เขาขยันเขามีความอดทน เขา เป็นเพื่อนซี้กับผมคนหนึ่งอะเพื่อนซี้เพื่อนสนิทเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินกันเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตาแล้วก็เป็นคนที่เกรงใจกับเพื่อนฝูงกับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงรุ่นน้องรุ่นเนิงรักกันทุกคนที่ทำงานเขาเป็นคนนิสัยที่น่ารักนะ ในด้านครอบครัวเขาเป็นคน รักครอบครัวเป็นคนรักญาติพี่น้องรัก ลูกรักหลานเขา มีความตั้งใจนั้น ในด้านฐานะครอบครัวเขาก็สามารถสร้างฐานะครอบครัวเขาจนมาเป็นที่มั่นคงในตอนนี้แล้วก็ในเรื่องลูกๆหลานๆหลานๆเขาก็มาเอามาอยู่มากินที่บ้านมาสนับสนุนส่งเสริมให้เรียนให้ ได้ รับปริญญาได้เข้าทำงานเป็นที่มั่นคง ก็หลายคนนะเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นที่รักของหลานๆลูกๆเป็นคน ที่น่ารักมาก นี่ก็เกษียณแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อ ก็ยังเหมือนเดิมนะถึงเกษียณแล้วก็ไปมาหาสู่กันมีอะไรก็ บอกกล่าวกัน ไม่อย่า ห่างกันไป แล้วก็ ใน ช่วงนี้ก็ขอให้ทานนะ เป็น มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะเป็น ที่ ที่เป็นที่ยึดมั่นของลูกหลานต่อไปอีกนานๆนะอายุยืนขอให้รวยขอให้รวยนะสุขภาพแข็งแรงโอเคนะตานะโชคดีเพื่อน
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกับคุณทาน คุณทานเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย ขยันทำงาน ตามคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชา จนเป็น ที่รัก และไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา เพื่อนฝูง เป็นที่พึ่งพิงของญาติ พี่น้อง นับเป็นแบบอย่างที่ดี ในโอกาสที่คุณทาน เกษียณอายุราชการ ผมก็ ขอความ แสดงความยินดีและก็ชื่นชม ในการอยู่ปฏิบัติงานจนกระทั่งเกษียณ ในโอกาสนี้ผมก็ไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจอะไรที่จะมอบให้คุณทาน เพียงแต่จะขอจากคุณทานไอ้สิ่งที่จะขอนี่ก็คือขอให้คุณทาน เอาใจใส่มันดูแลและรักษาสุขภาพ เพื่อสุขภาพของเรา ขอบคุณครับ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
สวัสดีสวัสดีโชคดีนะทานนี่ก็อยู่ถึงปลดเกษียณได้ถือว่าฟุกแล้ว <laughs> มึงเก่งมากๆที่อยู่ถึงปลดเกษียณ <laughs> เออ เราก็ จะคิดว่าออกไปนี่จะไปทำอะไรต่อล่ะ จะไปทำปลูกห้องเช่าใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า โคราชหรืออะไรเนี่ยเห็นว่าหลานจะให้ที่จะปลูกห้องเช่าใช่ไหม อืม เออ มีอะไรก็มาคุยกันปรึกษากันแล้วกัน เรื่องรถก็ได้เรื่องทำบ้านเรื่องอะไรก็พอรู้มั่งก็มาปรึกษากัน มีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกมา แต่เรื่องเงินไม่มีนะเว้ย <laughs> ป้ายแดงใหม่เด้แบงค์มันชอบนะมึง <laughs> แบงค์มาอยากอ้อนวอนได้ออกอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ย เดี๋ยวให้ไม่รู้จะทำอะไรแต่ทานมันคนดีที่คบได้ไม่ค่อยเอาเปรียบเพื่อนฝูง มันไม่ค่อยได้เปรียบก็หรอกมีแต่เสียเปรียบคบใครอ่ะ แต่ใช้ได้เป็นนิสัยที่ใช้ได้ ใจร้อนจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องเอาให้ได้ แต่เรื่องเสียเงินเท่าไหร่ก็เสียไม่กลัวแต่ต้องได้นิสัยมัน เรื่องกินเรื่องไหนก็ไม่กลัวหรอกมันน่ะ ไม่เคยเอาเปรียบใครอะคนคนนี้ แต่เรียกว่า นิสัยใช้ได้อะใช้ มันก็มีความอดทนเยอะถามว่า ขับรถตู้พาให้อะไรขับรถตู้ไป เขามาเช่าก็ขับหลับนอนเนาะ สมัยก่อนนั้นมันก็ ลำบากนะมันไม่ใช่สบายนะ หารายได้พิเศษ อะไรเนี้ยก็เป็นคนที่อดทนเยอะ เราก็ให้เพื่อนโชคดีแล้วกันที่ได้ปลดเกษียณแล้ว รักษาสุขภาพให้แข็งแรง พยายามกินยาป้าเชงไว้มากๆหน่อย <laughs> ได้มีแรงเยอะๆได้ประหวานประเหวินจะได้หายมั่ง ได้ สังขาร ใจสู้สังขารต้องสู้ด้วยเว้ย แต่มันก็คนดีอ่ะใช้ได้นะ โชคดี
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
นานนานมากๆก็ นาน ที่เรารู้จักกันมานะ สภาพทั่วๆไปที่เราอยู่กันตอนนั้นโอ้กรมอาชีวะยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่เลย ก็เหมือนกับคล้ายๆกับพวกบุกเบิกนะ ประธานกับผมก็อยู่กันนาน นานมาก อย่างความประทับใจก็โอ้โหหลายเรื่อง ความประทับใจหลายเรื่อง ไอ้สนุกสนาน มีมาก จำได้ครั้งหนึ่ง ติดตาตึงใจเลยก็อย่างนี้แหละกลุ่มของเราก็มีแต่ เมากันมา กลับเช้าหน่อย ปกติเขากลับกัน 4-5 ทุ่มนี่กลับเช้าเลย ตอนนั้นก็มีคนอยู่บ้านอยู่คนหนึ่ง ทำไงกันดีวะเนี่ย จะกลับบ้านเช้าเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาแน่นอน ก็เอา คุณประธานเนี่ยแหละคุณพานิวัฒน์คุณสมปอง เป็นตัวประกันไปด้วย4 คน 5 คนรู้จำได้กับมันน่าจะมีแค่4 คนอีกคนไม่รู้ว่าใคร เดินกันไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก พอใกล้จะถึงบ้านบ้านมันก็มีเขารู้ว่าสังกะสีบ้านเช่าสมัยก่อน โอ้โหมาเลยกระเป๋าลอยลงมาก่อนเพื่อนเลยตุ๊บ ที่เราตอนนั้นยังหนุ่มๆอยู่ยังไหวทันรับได้ทัน ก็ประทับใจรู้สึกตอนนั้นแหละ ไม่รู้วงแตกหรือไปไหนไม่รู้จำไม่ได้เลยลืมเลยลืมสนิทเลยไม่รู้ใครไปทางไหนคนละทางหรือเปล่าก็จำไม่ได้นะแต่ก็โอเครู้สึกว่าครั้งนั้นก็ ในเรื่องของคนตัวประกันก็คงจะประทับใจ ประทับใจ การทำงาน โอ้ ราบรื่นทุกอย่าง จบก็นอนร้านอาหารสโมสรกองทัพบกมั่งอะไรมั่ง แต่ส่วนมากจะหนักไปทางกองทัพบก ตอนนี้ก็วัยรุ่นนะเราพูดถึงวัยรุ่นแต่ปัจจุบันนี้คุณประธาน สุดยอดนะผมถือว่าเป็นคนที่ มีความอุตสาหะ อดทน ต่อสู้ชีวิต ใช้ได้เลย เป็นคนรับผิดชอบสูง เป็นคนรับผิดชอบสูง ก็ ในช่วง บั้นปลายชีวิตก็ ขออวยพรให้คุณประธาน จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ก็ ชีวิตในบั้นปลายก็ให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งครอบครัวด้วยนะโอเค ขอบคุณมากมาก
สวมเครื่องแบบสมยาคา
เออท่านเป็นไงโอ้วันนี้นี่ผมสามซีมาเนี่ยยังขาดอยู่ซีเนี่ย ขาดขาไปคนเนี้ยเนี่ย เล่นได้เลยเนี่ย
สบายคนละครบขาเลยนะ
ครบขาเลยเนี่ยสบายเลยแหมตีโง่บ่อยสบายสบายอมก็บ่อย
โง่โง่แล้วยิ้มอีกนะ
เออโอ้ใจเย็นนะใจเย็นนั่งยิ้ม
โง่แล้วยิ้ม
หัวเราะแห่ เวลาโง่หัวเราะแห่ เป็นไงเพื่อนนะเออขอให้โชคดีนะเพื่อนนะเออ
เดี๋ยว
เนี่ย
อีกวันหนึ่ง
อืม
มันจะเกษียณ
เออ อืมเพื่อนว่าไงมั่ง
28 30 29
คุยว่าเพื่อนเออ
ก็ไม่รู้จะ
เออ
ว่ายังไงก็คุยกับไป รอบนึงแล้วก็อวยพรให้เขาไป
เออ เออ
ก็สบายนะสบาย
ดูแลสุขภาพ ครอบครัว นะ ให้มีความสุขความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเออนะทานนะเออเออโอเคโอเค
แค่นี้แหละ ขอให้โชคดีโชคดี
ว่างๆก็มาหากันมั่ง
เกษียณแล้วเข้าวัดเข้าวามั่ง
เอ้
เออ
ไปนั่งสมาธิมั่งนั่งสมาธิอ่ะ
อย่าลืมเข้าวัดเข้าวามั่ง
ได้ข่าวนั่งสมาธิบ่อยอ่ะ โอเค
โอเคแค่นี้แหละ
โชคดีเพื่อน
โชคดีโชคดี
ข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด